มาพี่น้องมา ต้มปลานิลใส่ผักกะแยงหอมๆ นี่ฟดปบๆๆๆ ใส่บักเขือเคี่ยนำ กินสวยพี่น้อง ไป มาพี่น้อง ต้มปลานิลใหญ่ ตำบักหุ่งแซ่บๆ ใส่บักกอกนำ นี่ มา
บ่เอกเลยอะ
หนาวแล้วเด้อพี่น้อง บ้านเฮาหนาวแล้วเด้อ
เอกอะ เอ้า คือบอกเลยมึงมากินข้าว
ลงมาทางนี้ ไม่ถือรถ ไม่ต้องมาสนใจ
นี่ฮ้อนเลย
เอกเอาผักไปล้าง
ผักกันจรยักษ์
มื้อนั้นมันก็เก็บ หนาวเก็บงานเลย
บ่โดนกับน้ำแห้งหนีไปแล้วนะ
น้ำเลิกเลย
ได้อึ่งบ่ควายมาลงดิบน
โทรจังได๋สิหามเราได้ น้องเขาออกเนาะ
อะไรเอาส่ง ว่าส่งเนี่ยทางยามมีผู้บอกว่าเนี่ยเหลือมันแล้วรถ
มันพยายามแล้วกลับมา
ฮะ
มันพยายามกลับมา
มันสิตามแล้วก็แวะลงเอาทิ้งไว้นี่เนาะ สิหอบ เก็บว่าหอบมันหยัง มันได้ต้องได้สั่งจาก ปกติตะกี้ยังว่าได้มาเอาอยู่ ได้ไปเอาอยู่ศูนย์ใหญ่อยู่อุดรอยู่เด้ แต่เดี๋ยวนี้มันรถของ 36 นี่มันต้องสั่งศูนย์อยู่ไปกรุงเทพฯ พุ้นน่ะ
มันไข่ผมบ่ ปลาไข่ <laughs> ปลานิลไข่
คือได้พี่น้อง มันคือปลาที่เจ้าตัวหนึ่ง คอ
ปลาแปด
ปลาไหม แม่น
มันใจกบมันบ่ติดกบ มันติดปลาเป็นตัว
เห็นมันโดดลงบ่
มันกระโดดลงหั่นล่ะ
เนี่ยนะครับ โดดลงอย่างนี้ไปเสียเวลา ปืนมันยิง เห็นซุมมันเนี่ยเขาจะเอาปูเป่าไหม ย่างไล่มันลงน้ำ
สายไก่
หามันลอย
วางปลาข้าวสองตัวกบ
ส่วนนี้ต้องสดระวังมันสิโล <laughs> มันสิโล
มันคือตอนน้อยนะ
มันคือตวงหลวง
ตอนหลายๆ ก็ไปใส่
บ่วงคือสมัยเก่า ที่เหนียวเถียงอยู่ นี่แหละเขาเอิ้นบ่วง
มันบ่ได้เถียง มันว่ายายอันป้อมบอกอีไม้ไปเอาบ่วงมาให้แม่แน่ มันไปสองรอบสามรอบ บ่วงอีหยัง อีหยังอยู่ไสบ่วง
ว่าจักบ่วง เอกว่าเธอขึ้นมากินของ
หนาวนี่วะ แห้งแตกเนี่ยนี่มัน เอาแล้ว เอาไม้ไปเสียบด้วยเครื่องอยู่ให้นั่นเนาะ
จะเป็นถุงมาก่อน
เสียบโลดแล้ว
มันลืมขึ้นซ่าบ่ปานนี้หัวก็แตกเท่านั้นนึง ปกติมันขึ้นคาฝ่ามือนี่โดนบ้าง แล้วหนาววันนี้แห้งขึ้นซ่าเก่าอีก
มันขึ้น
น้ำแตกหลายบัดนี้ปวกขึ้นก้อนตายแล้ว
ปวกบ่ค่อยมีตรงนั้นนะ
มันยังคำฟังเราได้ยกหรือเปล่า
มัน 21 โอ้ เสียไปไถก่อน ไปไถพุ่นก่อน พุ่นก็สิเกี่ยวข้าวแล้วบ่เดี๋ยว อยู่พุ่นนั่น สิให้ไถ
คนกับยายแพงอยู่ไปใส่ คือมีมีดตัดตอง
มีสายก็ยังปลูก โอ้ ผมเกี่ยวข้าวอยู่ เพราะว่าไปบอกเอารถไอ้นั่นบอก ผมสิบอกมัน บ่เอารถไปก็บ่เอา โอ้ กัน
บ่เจ้ากระทา
บ่เอา ผ่ากระทา แต่เก่าเราคือคนป่าปุบปับว่ะ มันก็ของเน่าโซ่รถไถ คือว่าอยู่นี่เฮ็ดให้นะ สาม สองสามรถ อีจันทร์พุ่น
มันเป็นจั่งนั้น
วนมาเรื่อยๆ คือว่าบ่บอก ย่องหน้าย่องหลังอยู่
เขาเราคือ มันเขาเราบ่ กำลังสิลงอยู่หั่น เขา
เอ้ย ของเด็กไทยฮะ
มันเขาเอาเลยบ่คะ
ไปกัน
อ๋อ
เอาบ่เจอ
ยัง
ข้าวเจ้าข้าง
ๆ คิดว่าข้าวเจ้านะ
กว้างของกว้าง
หอม ผักงง
เอ้า บักเอกเนี่ย
แล้วก็รถหยอดเนาะ
อิ่มบักหุ่งสุกแล้ว
มันกินอันนั้นมันสามเปียงเอา บ่อิ่มมันสิไปไส ว่านะ บอกว่าเอกไปเอิ้นน้ามากินข้าว เอารถขึ้นมานำ มันก็ย่างแยกๆ ลงไป
ที่ไหลไผตากฟังมันกันเนาะ
พ่อตากเขา
บ่ตากนี่บ่แห้ง บ่นั่นไง บ่ดินเปียกดีครับ
น้ำเขาก็บอกว่า
ว่านว่าสิตี